สวัสดีครับ บ้านใครมีจักรยานไฟฟ้าหน้าตาแบบนี้ไว้ใช้กันบ้างครับ ความสะดวกของเจ้าตัวนี้นะครับก็คือเปิดสวิตช์แล้วก็บิดไปเลยครับไม่ต้องสตาร์ทเครื่อง แต่ไฟหน้านี่สิครับ แสงน้องเขาก็ริบหรี่เหลือเกินครับตอนกลางคืนไฟน้องไม่ฉ่ำเลยครับ เลยต้องจัดการ modify ให้ซะหน่อยครับ ว่าแล้วก็ทำการเปิดแอปออนไลน์สั่งของมาด้วยราคา แปดสิบ บาทครับสเปคก็คือใช้กับไฟ สิบสองถึงสิบแปด โวลต์นะครับ ความสว่างถึง หนึ่งร้อย วัตต์ ให้แสงสีขาวและสีเหลืองได้ สอง สีด้วย แกะกล่องออกมาก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ มี สอง หลอดแล้วก็มีขามาให้ด้วยครับ เราก็ทำการประกอบขาจับยึดเข้ากับตัวหลอดก่อนนะครับ แล้วก็ทำการถอดหน้ากากเพื่อจะจ้ำไฟจากไฟหน้ากันนะครับ โดยหน้ากากถูกยึดด้วยสกรูสี่ตัวนะครับ ตัวนี้ใช้ไขควงไฟตัวเล็กก็หมุนออกได้แล้วนะครับ หลังจากถอดหน้ากากแล้วเราก็จะเห็นสายไฟสองสายที่ต่อมาเลยนะครับ ตัวนี้เราก็ดึงแจ็คออกครับ ไฟหน้ารถเนี่ยจะมีสายไฟมาสองสายนะครับ แต่ตัวที่เราซื้อมาจะมีสามสายครับ เราก็ทำการจ้ำสายไฟเช็คก่อนนะครับว่าชุดไหนเป็นไฟสีเหลืองชุดไหนเป็นไฟสีขาวครับ โดยชุดแรกผมลองเช็คเหลืองดำก่อนนะครับ ได้ไฟสีเหลืองครับ แล้วก็แดงดำครับ ชุดนี้ได้ไฟสีขาวครับ โอเคครับ ผมเลือกแสงสีขาวนะครับ แล้วเราก็มาทำการ mark จุดที่หน้ากากนะครับ ว่าเราจะติดตรงไหนดี ผมเลือกเป็นตรงนี้นะครับ ใต้ไฟหน้าเลย หลังจากนั้นก็เจาะรูยึดน็อตครับ สำหรับการเจาะก็เจาะสอง step ครับ เจาะดอกเล็กนำไปก่อนแล้วก็ตามด้วยดอกใหญ่ครับ แล้วก็นำหลอดไฟที่ประกอบกับ stand เสร็จแล้วมายึดเข้ากับหน้ากากครับ ขั้นตอนถัดมาเรามาทำการจ้ำสายไฟกันนะครับ โดยเราจะเอาขาวจ้ำเข้ากับดำแล้วก็แดงจ้ำเข้ากับสีฟ้านะครับ โดยการจ้ำของผมจะไม่ตัดสายไฟแล้วก็ไม่บัดกรีนะครับ คือจ้ำเข้าที่ขั้วไฟเลยครับ โดยขั้นตอนการทำคือใช้ไขควงแบนกดสลักด้านในแล้วก็ดึงสายออกมา ใช้คีมปากนกแก้วง้างขั้วที่หนีบสายไฟอยู่ออกหนึ่งข้าง สอดสายไฟที่ต้องการจ้ำแล้วก็หนีบกลับ แล้วอีกข้างก็ทำเหมือนกันครับ ใช้ไขควงแบนสอดดันสลักออกมานะครับ ครั้งนี้จำด้วยนะครับว่าสีฟ้าอยู่ด้านนี้ตามรูปนี้นะครับ ดูกันอีกรอบนะครับ ใช้คีมปากนกแก้วหนีบขั้วที่หนีบสายไฟอยู่นะครับ ถ่างออกมานิดนึง พอสำหรับที่จะสอดสายไฟเข้าไปจ้ำได้นะครับ แล้วก็ทำการสอดสายไฟเข้าไปครับ แล้วก็ใช้คีมหนีบกลับครับ หลังจากที่เราจ้ำเสร็จแล้วก็สอดสายไฟกลับเข้าไปที่แจ็คตามเดิมนะครับ โดยฟ้าแดงอยู่ซ้ายขาวดำอยู่ขวาครับ แล้วก็ประกอบกับเช็คสีไฟดูก่อนนะครับ ว่าถูกต้องไหม โอเคครับ ได้ไฟสีขาวตามต้องการแล้วนะครับ หลังจากนั้นก่อนประกอบเราก็ทำการเก็บสายไฟให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ประกอบหน้ากากกลับเข้าที่นะครับ มาดูความสว่างกันครับ เปิดสองข้างกำแพงสว่างมากเลยครับ ลองส่องลงที่พื้นก็ยังสว่างอยู่นะครับ แล้วเรามาดูตอนกลางคืนกันครับ สว่างมากครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่คิดว่าจะติดไฟเพิ่มให้กับรถไฟฟ้าหรือรถจักรยานยนต์นะครับ แล้วดูสเปคกำลังไฟความสว่างตรงกับที่ผมใช้อยู่เนี่ย ก็ศึกษาตามคลิปได้เลยนะครับ หรือหากคิดว่าสว่างมากไปนะครับ ก็ลดจำนวนหลอดลงหรือว่าลดกำลังไฟลงนะครับ แล้วก็รถจักรยานไฟฟ้าไม่มีทะเบียนนะครับ ไม่ควรใช้ไปวิ่งตามท้องถนนด้านนอกนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ